โยชโอเคนะครับผมก็สวัสดีด้วยเรากลับมาในเกมของ Dragonball Dokkanbattle กันอีกแล้ว นะก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวตัวละครของตัวละครใหม่นะครับที่ผมเพิ่งทำคลิปผ่านด่าน ACN ไปเมื่อวานนะก็วันนี้จะมารีวิวของตัวมันเองเลยว่ามันเก่งขึ้นมาขนาดไหนหลังจากการ EZA เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวนี้เลยอูบุนั่นเอง ไออูบุ มานี่ ไอ้เหี้ยเลื่อนไม่ติด <laughs> โอเคนี่นะครับอูบุตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครสายฟรีหนึ่งตัวนะครับที่เก่งมากๆนะเป็นสาย damage นะครับส่วนใหญ่สาย damage ตีโคตรแรงแล้วก็สามารถ stack ATK ได้ด้วยนะครับเก่งมากแต่ว่าในแง่ของการแทงนี่คือก็ จริงๆมันแทงได้นะครับแต่ว่ามันต้องให้มันติดการ์ดก่อน passive ในการติดการ์ดนะครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยมาว่ากันเรื่อง skill แล้วกันอันนี้นะครับนั่นแหละ status ตั้งต้นของผมนะครับอยู่ที่ประมาณ 13,000 HP ATK 12,400นะแล้วก็ Defense 8,800นะครับ แต่ถ้าเป็นท่านผู้ชมนะ ATK มันอยู่ที่ประมาณหลัก 12,000 ต้นๆมั้งจะไม่ถึง 12,400 เพราะผมใส่คลิปเมนเพิ่ม ATK มาไงนั่นแหละถือว่าเป็น status ที่ค่อนข้างจะเยอะสำหรับสายฟรีมากนะอันนี้หลักหมื่นหมดเลยนะครับ defense ก็ถือว่าเยอะสำหรับสายฟรีแล้วจริงๆ defense นี่คือมันจะไม่ถึงหลักหมื่นนะส่วนใหญ่สำหรับตัวฟรีไม่ถึง ก็ผู้นำนะครับจะนำให้กับชาวโลกนะครับเป็น category ของทีมมนุษย์โลกนะจะบวกคีย์บวก3แล้วก็ทุกอย่างบวก 77% นะครับก็บวกเอามานำได้นี้แต่จริงๆถ้าใครมีเอวาคูรินเอามานำดีกว่านะเพราะว่าเอวาคูรินมันจะบวกเยอะกว่า มันจะบวกประมาณ 150% ได้ตัวนี้นะครับเนี่ยก็เอามานำจะดีกว่าถ้าใครจะเล่นทีมมนุษย์โลกนะ ทำตัวนี้มานำดีกว่า นะครับนั่นแหละ แล้วก็จะนำให้กับสีเหลืองด้วยนะครับสีเหลืองคีย์3ทุกอย่าง 50% ก็ผู้นำรองสีนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ Ki Blast Cannon นะฮะตีแบบว่า Supreme Damage แล้วก็ stack ATK ได้นะครับ stack ATK 30% ทุก turn นะครับถึงสูงสุดถึง 99 turn เลยอันนี้นะ stack ไม่จำกัดนะครับแล้วก็มีโอกาสปานกลางในการ stun ศัตรูด้วย Medium Chance ก็คือโอกาส 30% นั่นเองนะครับค่อนข้างจะกลางๆนะ ถือว่าดีมากแล้วแหละคือตอนไปล่างยังไม่ EZA จะอยู่ที่ประมาณ Rare Chance นะเนี่ยไอตัวเนี้ย Rare Chance นะครับเนี่ย มีแต่ Rare Chance แต่พอเปลี่ยน EZA ปุ๊บจะเป็นของ Medium Chance แทน ก็เพิ่มมานิดหน่อยถือว่าดีมากอันนี้แล้วก็สำหรับ passive ของเขานี่ค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับโคตรโกงบอกเลยนะก็คือทุกครั้งที่เขาโผล่มาเนี่ยโผล่มาภายใน turn นะครับเขาจะมีการ buff ATK กับ Defense เพิ่มให้กับตัวเองนะครับ turn ละ 30% แล้วก็คีย์บวก1ด้วยอันนี้ก็คือโผล่มา ยิ่งโผล่มาเยอะยิ่งเก่งนะครับก็คือโผล่มาได้สูงสุดถึง4รอบนะครับก็คือถ้าโผล่มาสูงสุดจะได้ทั้งหมดก็คือคีย์บวก4แล้วก็ทุกอย่างบวก100 120% ATK Defense นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าโผล่มาแล้วเก่งเลยนะคือต้องโผล่มาทีละ turn ไปก่อนสูงสุดถึง4 turn ถึงจะเก่งเต็มพิกัดมันก็คือต้องโผล่มา4 turn ถึงเก่งเต็มที่ ถึงจะเก่งเต็ม passive ของอันนี้ไป passive ของการ buff ATK Defense 110% นะครับแล้วก็คีย์บวก4ด้วยลืมนะมีคีย์ให้ด้วยนะคีย์บวก4ด้วยคีย์แม่งบวกมาโคตรเยอะบวก4นี่ไม่ใช่น้อยนะเยอะมากนะแค่3ก็หรูแล้วนี่บวก4เลย ไม่รู้มันจะได้ไหมตายยากขนาดนั้นนะมันต้องให้คีย์เยอะขนาดนี้ นะครับแล้วก็ไม่หมดนะครับมีอีกเยอะมากก็คือจะมีการเพิ่ม ATK เพิ่มถึง 100% เลยอันนี้มีการ buff ATK เพิ่ม 100% เมื่อโดนโจมตี1ครั้งนะครับก็คือ ถ้ามันโดนโจมตีไปก่อนเนี่ยมันจะมีการ buff ATK เพิ่ม 100% ก็คือโดนตีมาแล้วจะตีแรงขึ้นอะไรนะประมาณนั้นเดี๋ยวต้องมาเล่นจริงถึงจะเห็นภาพอันนี้อาจจะอธิบายไม่เข้าใจเท่าไหร่ต้องมาลองเล่นจริงทีหนึ่งนะเวลาโดนโจมตีมันจะตีแรงขึ้นประมาณนั้นนะครับแต่มันจะตีแรงแค่ภายใน turn มันเองนะ turn หน้าก็ต้องมาโดนตีใหม่นะครับนะแล้วก็จะสามารถมีการ์ดได้ด้วยนะก็คือการ์ด all attack นะครับเมื่อเจอศัตรูเนี่ยที่อยู่ใน cat ของ World Tournament นะจะสามารถติดการ์ดได้แล้วก็ มีอีกเงื่อนไขหนึ่งในการติดการ์ดก็คือต้องเจอศัตรูที่เป็นชื่อว่าโกคูนะครับถ้าหากว่าเจอศัตรูที่ชื่อว่าโกคูนะครับจะสามารถติดการ์ดได้เลยมันจะเป็นโกคูเด็กหรือโกคูอะไรก็แล้วแต่นะครับผม นะใช่ไหมเหมือนจะนักโกคูเด็กด้วยนั่นแหละนะก็ชื่อว่าโกคูเจอปุ๊บจะติดการ์ดเลยนะครับดีมากซึ่งไอ้เงื่อนไขของการเจอศัตรูที่เป็น World Tournament นี่ค่อนข้างจะเยอะนะค่อนข้างจะไม่ใช่เยอะสิค่อนข้างจะ หาได้น้อยมากเพราะว่าศัตรูที่เป็น World Tournament นี่คือ มันน้อยเกินไปอ่ะมันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ถ้าเจอในศัตรูของโกคูอย่างเงี้ยมีเยอะมากแทบทุกด่านเลยเพราะว่าเกมนี้คือเกมดราก้อนบอลเนาะก็ขึ้นชื่อว่าโกคูแล้วแหละขึ้นชื่อว่าเป็นตัวละครเอกก็ต้องมีโกคูเยอะแล้วนะครับไปเล่นในด่านแบบหลักๆคือด่านอย่างเช่นแบบ Legend โกคูอย่างเงี้ยโกคูทั้งด่านเลยเท่ากับว่าจะติดการ์ดทั้งด่านแม่งโคตรโกงด่านเก็บเหรียญอย่างเช่นด่านโกคู UI สีม่วงเก็บเหรียญโกคูไซยะสามก็ว่าเป็นโกคูที่เป็นทุกด่านของโกคูอ่ะคือตัวเนี้ยจะเก่งมากๆนะครับจะโกงมากๆเลยนะซึ่งมันดีแล้วที่มันชื่อว่าโกคูอย่างติดการ์ดถ้าเป็นชื่อตัวอื่นนี่คือยากแน่นอนอันนี้ <laughs> ยากนะครับนั่นแหละก็ถือว่าค่อนข้างจะดีมากนะครับเผื่อใครไม่รู้ว่าติดการ์ดคืออะไรนะครับติดการ์ดคือการที่แบบว่า ทำให้การชนะธาตุแพ้ธาตุเนี่ยมันไม่มีผลในการโดนโจมตีนะก็คือสมมุติอูบุติดการ์ดใช่ไหมแล้วไปโดนโจมตีโดนสีแดงโจมตีใส่เนี่ย อูบุจะโดนตีเข้าได้ไม่แรงเท่ากับยังไม่ติดการ์ดเข้าใจไหมนั่นแหละก็คือมันติดการ์ดจะเป็นการกันแพ้ทางธาตุอะไรนะอันนี้ประมาณนั้นได้ใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะก็ประมาณนั้นแหละนะครับมันจะประมาณนั้นนะอารมณ์ประมาณนั้นไม่น่าผิดพลาดนะ นั่นแหละประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครของตัวนี้ passive อะไรก็ประมาณนี้นะเก่งมากถือว่าเก่งมากๆจริงอ่ะอันเนี้ยนะเดี๋ยวจะเล่นดูว่ามันจะเก่งแค่ไหนในด่าน Legend โกคูเลยละกันเพราะว่าเจอโกคูทั้งด่านเลยนะครับจะติดการ์ดทั้งด่านเลยนี่ โคตรโกงนะ ในส่วนของการอัพกระดานนะครับแนะนำอัพเบิลนำนะครับแล้วก็คีย์ตามก็ได้หรือคีย์นำเบิลตามก็ได้แล้วแต่คนแต่นี่คือจริงๆผมอัพเบิลมานำก่อนแต่ว่าผมใส่คลิปเมนต์เพิ่มคีย์ไงเลยคีย์นำนะครับประมาณนี้นะก็ถือว่าแล้วแต่คนจะอัพละกันแต่เอาจริงเนี่ยติดหลบให้หน่อยก็ดีนะอัพหลบให้หน่อย3เลเวลก็โอเคแล้วแหละนะนั่นแหละก็โอเคนะเดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับซึ่งผมก็น่าจะเล่นในทีมของชาวโลกเลยนะเพราะว่า ทีมมาจินบูผมไม่มีผู้นำเต็มไงมีแต่ผู้นำเบจิโต้สีเหลืองมันนำน้อยนำ ATK น้อยนะครับนำแค่ไอ้ defense กับHP เฉยๆมันนำเยอะนะครับนั่นแหละก็โอเคนะไป ส่วนลิงก์นี่ผมไม่ได้อัพนะ ลิงก์เวล2อย่างเดียวเลยนี้ต้องยอมทนดูไปก่อนแล้วกันเวล2เวล3เท่านั้นนะครับก็โอเคไปลุย โอเคแล้วผมมาทีมนุษย์ชาวโลกนั่นเองโอ้โหก็จะหาเพื่อนได้ หาเป็นแบบ10 20นาทีเลยนะครับหานานมากนะรู้สึกว่าคนเขาไม่ค่อยตั้งกันปะ มันจะทำยากหรือเปล่า นะครับมาลุยในด่านของรีเจนโกคูนะครับเพราะว่าด่านนี้คือเจอแต่โกคูเจอแต่หน้ามันเลยแหละหน้าโกคูตลอดทั้ง map เลย <laughs> ทั้งด่านเลยนะครับโอเคแล้วเปิดมาค่อนข้างจะดีนะครับเปิดมา turn แรกด้วยแล้วก็มี support 2ตัวว้าว นะครับวีเดียวก็ support ได้นะแต่เป็นโอกาสในการซับนะครับเกตเชนนะ ไม่รู้ว่าเคยทำคลิป รีวิวไปหรือยังแต่รู้สึกว่าเคยจะทำไปแล้วแต่มันเก่านานมากตัวนี้ <laughs> นะโอเคนะฮะตอนนี้มีลิงก์อะไรแชร์กันบ้างเนี่ย3ลิงก์เหรอ เล่นกับวิดีโอจะดีสุดนะแบบนี้นะ อันนี้คือตีรอบแรกนะครับแล้วก็ผมมารอบแรกด้วยคือตอนแรกๆอ่ะไออูบูมันยังไม่เก่งเท่าไหร่เว้ยต้องรอให้มันผ่านไป4 turn ก่อนค่อยมาดูอีกทีนึงว่ามันจะเก่งแรงแค่ไหน นะ คือถ้าอยากให้มันเก่งแบบเต็มที่คือต้องผ่านไป4 turn ก่อนนะครับอุ้ยเสียงก็ดังอยู่เสียงก็ดังอะไรวะ เฮ้ย อยู่เสียงก็ดัง <laughs> fuck <laughs> เบาเสียงเลยโอ้โหตกใจเมื่อกี้ตีไปเท่าไหร่ผมลืมดูเมื่อกี้อยู่เสียงก็ดังเมื่อกี้นี่ตีไป 1,600,000 นะฮะว้าว 1,600,000 เลยเหรอ อันนี้คือยังไม่ติด passive ในการ buff ATK เพิ่ม 100% นะ คือถ้ามันโดนโจมตีจากหน้ามันจะตีแรงขึ้นกว่านี้อีก 100% นะครับอีก 100% เลยนะ 100% นี่ไม่ใช่น้อยนะเยอะมากนะครับ เมื่อกี้ล่อไป 1,600,000 แล้วอะนะ support 2ตัว แต่มันก็แรงว่า 1,600,000 คือยัง passive ไม่เต็มเลยนะแล้วก็เพิ่ง stack แค่ turn เดียวเพิ่งตีแค่รอบเดียวยังไม่ stack เลย 1,600,000 แล้วอะ รอบแรกเท่านั้น 1,600,000 แล้วนะครับ เดี๋ยวรอ stack ไปสัก4 turn เดี๋ยวรู้กันแน่เลยโอเคนะครับมาเมื่อกี้ผมไปเบาเสียงมาก็หายปกติแล้วเมื่อกี้ไม่รู้เป็นไรอยู่ๆก็ผีหลอกไอ้เหี้ยอยู่ๆเล่นอยู่ดีเสียงก็ดังงั้นนะครับโอเคคราวนี้มีลิงก์กับอูบูด้วยนะอูบู LR ตัวนี้ก็ลิงก์ด้วยกันค่อนข้างจะดีนะมันแชร์ได้กัน3ลิงก์เลยนะครับแชร์กัน3ลิงก์เลย แต่ว่าอูบูตัวนี้คือลิงก์ไม่ค่อยจะ เข้ากับพวกในเกมนี้เท่าไหร่นะ คือลิงก์แต่ละตัวมันต้องหาตัวเฉพาะไปหน่อยอ่ะมันแบบหาตัวลิงก์ยากมาก แต่คือไม่ต้องมีตัวลิงก์ดีๆก็เก่งได้นะครับเก่งมากด้วยซ้ำ นะคือมันจะหาลิงก์แบบ best duo ได้ยากมากเลยนะฮะเบิ้ลโอเค จะได้แบบ stack เพิ่ม ATK ไปอีก 30% นะครับดีมาก ตี 800,000 นะครับเพราะว่า support ก็ไม่มีนั่นนะบีเดียไม่ได้ support ด้วยแล้วก็ ไม่ได้โดนโจมตีไปก่อนนะครับแต่นี้ผมมา2 turn แล้วผมมา2รอบแล้วขายแค่2รอบเท่านั้นจะได้โชว์แบบเต็มที่แล้วอันนี้ นะเดี๋ยวผมจะให้ทางมา support แล้วกันนะมันซับให้กับมาจินบูได้ 30% มั้ง Majin buusaga นะครับ อันนี้ turn ที่2นะ turn หน้า turn ที่3แล้วเดี๋ยวดูกันว่า turn ที่3จะแรงแค่ไหน เอาละมา turn ที่3นะครับดักหน้าไหม ไม่ได้โจมตีดักหน้าตลอดเลย เวลาอูบุเผลอโผล่มาแล้วไม่เคยโดนโจมตีดักหน้าเลยเนี่ยจะได้โชว์ไหมเนี่ยตีดักหน้าเนี่ย เสียดายเลยมัน3 turn แล้วนะไม่เป็นไรมาเอาใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวรอ turn หลังๆแล้วกันไม่รู้มันจะตีดักหน้าใส่เราหรือเปล่า แต่คลิปนี้ไม่รู้จะตีดักหน้าใส่เราหรือเปล่านะแต่โอเคมารอบนี้ก็ defense 70,000นะครับหลังจากผ่านไปแล้ว3 turn นะฮะ turn หน้าก็จะเต็มพิกัดแล้ว นะโอเค แต่เสียดายจริงไม่ได้โดนตีก่อนนะ รอบนี้เท่าไหร่เอ่ย1 ล้าน damage อะ ถ้าโดนตีก่อนก็เพิ่มอีก 100% กันมาสัก 1.5 ล้านน่าจะถึงนะฮะ นี่ แต่นี่คือแบบ no support นะแรงแล้วนะแรงมาก เดี๋ยวเรา turn ใหม่นะแต่ turn ใหม่ขอร้องเถอะตีจากหน้าให้หน่อย <laughs> นี่คือข้อเสียของ passive ในการโดนตีจากหน้าแล้วเก่งนะแล้วตีแรงนะครับก็คือต้องให้มันตีจากหน้าเท่านั้นไง คือถ้า turn นั้นแล้วโผล่มาแบบศัตรูไม่ได้ตีจากหน้าใส่เราคือแบบมันจะไม่ติดเลยนะมันจะไม่สามารถเพิ่ม ATK เพิ่มได้เลยเพราะว่า มันไม่ตีจากหน้าใส่เราไง คือต้องโดนตีจากหน้าแค่นั้นแหละจริงๆถึงจะเก่งตัวนี้นะครับ ซึ่งแม่งค่อนข้างจะใช้ดวงในการเล่นหน่อยอันนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าโดนตีจากหน้านี่คือเก่งมากเลยนะมันจะตีแรงกว่านี้หลายเท่ามากมันจะระเบิดไปเลย <laughs> ระเบิดความโกรธไปเลยนะ และคือตัวนี้มันมีลิงก์นั่นเลยนะลิงก์ Berserker ด้วยนะครับลิงก์ skill Berserker ที่แบบว่าเวลาเลือดต่ำจะตีแรงขึ้น แต่ว่าตัวลิงก์นี่คือในตัวนี้ในเกมนี้คือแบบมีน้อยมากแล้วก็แบบว่า แต่ละตัวนี่คืออยู่คนละโลกกันเลยอ่ะคือเอามาจัดในทีมเดียวกันยังไม่ได้เลยนะ <laughs> คือแบบลิงก์มันก็ดีอะแต่ว่าตัวละครมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่สำหรับเรื่องลิงก์นะต้องแบบจัดแบบกลางๆมาให้มันแบบลิงก์แชร์แค่ 2-3 ลิงก์ก็โอเคแล้วโอบูตัวนี้นะเน้นแค่ตัวละครมันเองพอโอเคสักทีรอบนี้คือตีดักหน้าเสร็จแล้วนะครับแล้วมาโชว์แบบเต็มที่เลยมี support ด้วย 40% เอ้ย 30% นะครับผมแล้วลิงก์ก็ดีด้วยว้าวบอกเลยว่า แรงแน่ๆ turn นี้ defense เท่าไหร่วะ 101,000 นะครับถึง 100,000 ด้วยนะฮะ สุดยอดไปเลย มาอันนี้ turn ที่4ที่ผมมานะครับเต็ม maximum passive ของมันแล้ว นะมาดูกันว่าโดนก็จะตีเท่าไหร่ รอบนี้ ติดกาบตีไม่เข้าเว้ยมา 2,700,000 เจ็ดเก้ stack ATK ได้นะครับ 2,700,000 เอ้ย burn ไหมไม่ burn โอ้โห นี่มันตัวฟรีเหรอฮะตัวฟรีจริงป่ะเนี่ย ตีรอบที่เท่าไหร่เนี่ยประมาณสัก รู้สึกผมจะเล่นแล้วติดเบิ้ลไปรอบนึงมั้งน่าจะ stack มาสัก ไม่เกิน7รอบได้มั้งไม่น่าเกิน7รอบนะครับ 2,700,000 แล้วนะ คืออย่าลืมว่ามา stack ทุก turn นะครับ99 turn ไปเลยยิ่งตีเยอะยิ่งแรงยิ่งตีเยอะยิ่งแรงเรื่อยๆนะครับไม่จำกัดอยู่แล้วนะแล้วพอไปถึง phase ร่าง UI ม่วงจะขนาดไหนวะ ชนะทางด้วยนะประเด็นโอ้โหไม่อยากจะคิดภาพเลย น่าจะถึงถ้าเกิดว่า stack ตั้งแต่ร่างนี้ตั้งแต่ต้นไปร่าง UI ม่วงก็จะมา damage อยู่ที่ประมาณสักหลัก4 ล้านน่าจะถึงนะผมว่าจริงจัง4 ล้านน่าจะถึง ถ้ามันติดเบิ้ลบ่อยๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย4 ล้านถึงแน่นอนผมเชื่อเลย นะ ตัวฟรีนี่มันดีจริงๆสมัยนี้ โอเคนะครับรอบนี้ ชิป ไม่ได้ตีจากหน้าอีกแล้วเป็นอะไรวะเนี่ย ตีรอบเดียวแล้วก็หายไปเลยเหรอโหยแย่ว่ะ นะ รอบนี้ DK มันดูแรงขึ้นมาหลายเท่ามากเลย ยิ่งตีเยอะก็ยิ่งแรงอ่ะ นะ รอบนี้เท่าไหร่เอ่ย1,200,000นะครับ เบาลงมาถึงหลายเท่านะสังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นโดนโจมตีดักหน้าคือจะเบาลงมามากเลย เบิ้ลไหมเบิ้ลเยี่ยม stack เร็วขึ้นมาอีกนี่1.3 ล้านนะเมื่อกี้เตียไป1.2 ล้านนี่1.3 ล้านแล้วเด้งมา100,000เลยนะถือว่าเด้งมาเยอะนะ100,000เนี่ย ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะ100,000เลยนะครับเยอะมากถ้ามันตีทุก turn ก็เพิ่มทีละแสนก็10 turn ก็เพิ่มเป็น damage หลักล้านแล้วนะก็แรงนะ10 turn นี่ก็1 ล้านเหรอก็หลักๆก็ประมาณขั้นต้นก็ประมาณน่าจะ2 ล้านอะไรเงี้ยโอ้ก็แรงอยู่ดีวะ โอเคนะครับรอบนี้มันตีดักหน้าใส่เราจัดไปเลย defense น่าจะ 90,000 เท่าเดิม 90,000 นะครับ ก็ defense หลังจาก turn ที่4ไปคือมันจะคงที่นะ คือ turn แรกถึง turn ที่4มันจะแบบขยับขยื่นกันบ้างเพราะว่า passive มันเด้งไง แต่พอ turn ที่4ไปปุ๊บก็จะ defense เท่าเดิมแหละ นอกจากว่าจะมี support มาเติมซับ defense ให้นะครับอันนี้ โดขังหมดไปเลย อุบุเต็มตัว นะ อุบุตอนเด็กนะครับผม เจอกับโกคูไซยะ3แต่โมเดลมันก็ดู ผมชอบโมเดลอุบุตอนเด็กนะมันขี่นั่นด้วยมันใส่เครื่องร่อนมาเขาเรียกว่าอะไร ที่เป็นยานอะไรนะด้านหลังมันนะ แต่จริงมันเหมือนจะบินไม่ได้ใช่ไหมผมนึกว่ามันบินได้ตอนแรก เมื่อกี้ตีเท่าไหร่วะ2 ล้านปะแรงมากนะครับตีไม่เข้า เอ้ยไม่เข้านะ 32,000 นี่ถือว่าเบามากนะครับเพราะว่าติดการ์ดไง โดน damage 32,000สำหรับ defense 90,000 นี่ถือว่าโดนเบากว่าเดิมมากนะ คือถ้าหากว่าตัวนี้ไม่ติดการ์ดนะไม่มีการ์ดนี่คือ defense 90,000 โดนเงี้ยถึงหลักแสนนะครับเจ็บแน่นอน แต่นี่คือติดการ์ดไงเราโดนแค่ 30,000 เบาลงมาแบบมหันต์มาก นี่ก็คือข้อดีของมันอีกอย่างนึงก็คือเจอโกคูมันจะเก่งมากนะครับพวกโกคูอะไรที่เป็นศัตรูนะ เจอปุ๊บติดการ์ดเลย เฟี้ยวมาก เอาละ ตีดักหน้ามาซะอย่างนั้นเลยเยี่ยมนายทำดีมากนายรู้นี่ว่านายต้องตีดักหน้านายทำงานเป็นนี่อยู่เป็นนี่ ตอนนี้มี support แล้วนะครับถึงจะทำมา support defense กับ ATK 30% ก็เพิ่ม defense มาถึงหลัก100,000นะครับอันนี้จาก 90,000 มารอบนี้ แล้วก็ stack มาจำนวนนึงนะผมว่ามาหลาย turn แล้วแหละอันนี้มาดูกันจะโดนจะตี damage ใส่โกคู God เท่าไหร่นะครับโดนตบไปก่อนด้วยเอ้ย 59,000 เบาๆนะคุณโกคูหนีไปหน่อยไหม3,200,000โคตรแรง แรงมากอ่ะดูดิ1 ล้าน damage สำหรับใน phase ร่าง God นี่ก็ถือว่าโอ้โหแรงสำหรับสายฟรีนะ คืออย่าลืมว่าด่านนี้เกาะศัตรูเยอะมากนะครับ ตีไป3 ล้าน 4 ล้านถ้าเกิดแพ้ทางก็ตีไม่เข้าดี <laughs> อันนี้ก็ตีไปหลักล้านถือว่าเข้าแรงอยู่นะ ใช้ได้เลยเยี่ยมมาก ผมอาจจะต้องรอถึงเล่นไปเรื่อยๆจนถึง phase UI ม่วงเนี่ยมาดูกันว่าพอเป็น phase UI ม่วงเนี่ยมันจะตีแรงแค่ไหนแล้วก็จะ สามารถ show off ได้แบบ เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันเดี๋ยวผมขอ stack ก่อนแล้วกันนะจนถึงร่าง สักร่าง blue ก็ได้อะผมขอ stack ไปร่าง blue ก่อนแล้วกันเริ่มแบบ stack ไปเรื่อยๆก่อนอันนี้ โอเคครับมาร่าง blue แล้วอันนี้ เจอกับร่างผม blue แล้วนะครับผมฟ้า โอเคนะมา แล้วตีดักหน้ามาอย่างเยอะเลย ตีมาโคตรเยอะนะแต่น่าจะแทงได้สบายอยู่แล้วอันนี้เพราะว่าติดการ์ดอย่างที่บอกไป นะครับไม้ตายมาก็น่าจะไม่ถึงหลักแสนนะผมว่า ดูสิจะถึงหลักแสนหรือเปล่า คือมันอาจจะถึงนะเพราะว่ามันเริ่มตีแรงไงร่างบูก็ตีแรงมากนะ แต่ด้วยความติดการ์ดเนี่ยแหละ 80,000 นะถือว่าใช้ได้อยู่นะ 80,000 ไม่ถึงหลักแสนด้วยซ้ำอ่ะ ตอนนี้3 ล้าน damage นะครับแบบ no support นะผม แรงกว่าแต่ก่อนหลายเท่ามากอย่างนี้เห็นเลยแต่ก่อนนี่กว่าจะถึง2 ล้าน 7ก็ต้องมี support ใช่ไหมแต่นี้คือไม่ต้องแล้วนะครับ support ไม่ต้องก็3 ล้านได้นะฮะ โอเคนะครับคราวนี้มาดูในร่างผม UI ร่างสีแดงกันบ้างดีกว่าว่าอูบุจะรับมือไหวหรือเปล่า นะอันนี้ผมใช้ item กันแล้วนะเดี๋ยวกลัวตายไงเดี๋ยวมันตายใช้ item มีคลาสไปแล้วกัน damage 35% ไม่งั้นเดี๋ยวด้านหลังคูลินจะโดนตีแรงมากนะครับอันนี้ โอเคนะ ซึ่งก็โกคูนี่ตีใส่เราดักหน้านะถือว่าดีมากเลยจะได้แบบว่ามี damage เพิ่มขึ้น โอเคนะไปลุย อันนี้ turn ที่23นะครับถือว่านานมากนี่นะเขาถึงร่าง UI แดงแล้วอะ โอเคแม้ตายใส่มาเท่าไหร่แต่ไม่น่าค่าผมใช้ item ไปแล้วไงอันนี้ไม่น่าเกี่ยวแล้วเท่าไหร่59,000อ่ะ ก็แรงอยู่นะ โอเค3 ล้าน 3นะครับแบบ no support นะผมมีแค่ลิงก์อย่างเดียวแล้วลิงก์ก็แชร์ไม่ครบนะ มีแค่ลิงก์3มันธรรมดา2 ล้าน critical ยัดคินี่ critical นิดนึงก็เจ็บนะถ้ามา critical คือเจ็บเลยนะ ถ้าใครแบบดูคลิปนี้อาจจะเปลี่ยนแนวทางไปอัพคีก็ได้นะเพราะว่าจะได้แบบตีบอสเข้าหน่อย แต่ถ้าใครชอบเล่นสาย stack ก็อัพเบิลมานำแค่นั้นแหละนะใครแบบเล่นด่านกลางๆให้มันแบบจบไวๆก็อัพคีมาจะดีกว่านะผมว่า นะ บางทีแบบ stack มาแต่ว่าตีไม่เข้าก็ไร้ประโยชน์นะถ้ามันไม่คีนะครับอะไรแบบนี้นะนั่นแหละ ลองคิดดูแล้วกันว่าจะอัพอะไรมานำดี นะแต่เอาให้ดีที่สุดผมว่าอัพเท่าเทียมกันดีกว่า อัพให้มันเท่ากันจะดีกว่าจะได้มีโอกาสแบบติดเบิ้ลก็ได้ติดคีก็ได้นะกลางๆกันนะให้มันติดแบบง่ายเท่ากันอะไรจะดีผมว่า นะโอเคนะครับมารอบ2ของร่าง UI แดงแต่ว่ารอบนี้มีเจ้าเทนชางมา support ด้วย มาเลยลูกแก้วแดงไปหมดแถวเลย โอเคนะมา item ป้องกันไปอีกเดี๋ยวตายอีกนะมันอันตรายมากแถวนี้มันเถื่อนมาก โอเคนะครับมาพอไหมใช่ไหมแต่จริงๆผมกลัวตายไหมเนี่ยมันตายได้เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ตายไม่ใช่ว่าตายไม่ได้ตายได้เหมือนกันนะ อูบูเขียวมันจะเจ็บมากเลยอะ แต่ว่าผมว่าน่าจะรอดนั่งนะมา แล้วอูบุได้โดคโมดด้วยนะครับอูบุเหลืองของเรานะฮะ ถ้ามา critical ทีนึงก็เจ็บเลยนะ critical ทีนึงนี่ประมาณ2หลอดได้เลยนะผมว่า จะ critical ให้เราหรือเปล่ามาดูกัน2 3 4 5 6 3,900,000นะเห็นไหม damage ด้านล่าง3,900,000นะ <laughs> มันเขียนอยู่3,900,000โคตรแรงเลย3,900,000ตัวฟรีนะเนี่ย นะแต่คือถ้าจะให้ damage ขนาดนี้ต้องใช้เวลาในการฟาร์ม stack นะครับ มันใช้เวลาในการนานไงใช้เวลานานในการในนั่นเก็บ stack อุ้ย นี่ไม่ขี้นะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ไม่ขี้ใช่ไหม หรือผมดูผิดวะ ไม่ขี้แต่ตีไป2,400,000คืออะไรวะเฮ้ย ถ้ามึง critical นี่ไม่โลกแตกเลยเหรอเมื่อกี้ ไม่ขี้ตีไป2,400,000เหรอ เดี๋ยว ใช่เหรอวะ เมื่อกี้ไม่คิดนะน่ะ2 ล้าน 4นะ โอ้โห ถ้า critical ก็ประมาณ4 ล้านเลยมั้ง จะถึงหรือเปล่า โคตรแรงนะครับ โอ้โห ไม้ตายมาแล้วอย่าอย่าอย่า เอ้ย100,000โอ้โหนึกว่าจะโดน200,000 200,000นี่ตายเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอเวลา stack เพิ่มถึงร่าง UI ม่วงแล้วกันนะ ตอนนี้ โอเค ถึงเวลาให้เรารอคอยนะครับ โอ้โห เล่นมา29 turn แล้ว 29 turn นะโคตรนานเลย นะ มา แล้วก็วิดีโอตอนนี้ก็ติด passive ในการ support ด้วยนะฮะนี้ลืมบอกเมื่อกี้มันไม่ขึ้นไง ผมก็เลยดูมันดูได้ตอนมันขึ้น passive มันดูได้อยู่ เมื่อกี้วิดีโอมัน support ได้นะฮะนี้ติด passive ในการ support เกตเชน นะก็โอเค ไม่น่าจะโดนตบตาย โดนตบดอกละแสนก็โดนไม่ตายก็ตายนะเออไม่ตายคือจบเหมือนกัน แต่ผมว่าไม่น่าโดนหรอกวิดีโอน่าจะ โกคูน่าจะไว้ชีวิตได้อยู่ <laughs> มันไม่น่าโหดร้ายเกินไปเนาะ เอาละมา <laughs> 4 ล้าน 1แล้วเว้ย ไป4 ล้าน 1แล้วเอ้ย2 ล้านเลยโอ้โห ตีใส่ร่าง UI 2 ล้านเลย โคตรแรงเลย นะ ถ้ามีเทนซิทังสีเหลือง support อีกนะ โอ้โห ตายห่า โอเค เดี๋ยวผมรอตำแหน่งของเจ้าเทนซิทังกับวิดีโอมา support คู่กันอ่ะ ดูดิจะตีเท่าไหร่ นะ แต่ถ้าให้ตีแรงกว่านี้คือให้ทีมมัน full กว่านี้ต้องเล่นทีม Majin buusaga นะครับ แต่อย่างที่ว่านะ ผมไม่มีผู้นำเต็มที่มัน buff ATK มา ก็เลยต้องใช้ทีมนี้ไปแทนก่อน แต่แค่นี้ถือว่าสุดยอดมากแล้วอ่ะ4 ล้าน damage ตีใส่ร่าง UI ม่วงเข้าขนาดนี้ก็ถือว่า โอ้โห OP แล้วขนาดนี้นะ โกงแล้วแล้วใช้เทมทำไมวะเนี่ย โอ้โห มันอุตส่าห์ไม่ตีช่องสังใช้ทำไมวะ ผมลืมดูรีบใช้ไปหน่อย เออ ใช้เอาชัวร์เคยชินไงใช้ไปซะแล้ว มาครับผม ใครจะว่ายังไงไม่รู้ แต่ตอนนี้คืออูบุอาละวาดแล้วครับแล้ว วิดีโอติด passive support เหมือนเดิมอันนี้นะ อันนี้น่าจะเป็น turn สุดท้ายที่เราจะมารีวิวกันแล้วนะครับ อันนี้ผมน่าจะพอแล้ว พอแค่นี้ก็แค่นี้พอแล้ว อันนี้พอแล้วขี้เกียจเล่นแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตีแรงขนาดไหนไง อาจจะตีประมาณทีเดียว3หลอดเลยก็ว่าได้ถ้ามันไม่หลบอะนะภาวนาให้มันไม่หลบแล้วกันนะครับ ห้ามหลบ UI ห้ามหลบนะ โอเคนะครับ ผมอาจจะตายได้หรือไม่ก็อาจจะไม่ตาย เดี๋ยวรอดูกัน แต่อุบุอ่ะแม่งอาละวาดแน่นอนนะครับอาละวาดแน่นอน โบเคนแน่นอน มา เอาละ ถึงเวลา พังงาดแล้วอุบุ5 ล้านไหม ไม่ถึงว่า4 ล้าน 8เกือบ5 ล้านไม่ถึง <laughs> นะ4 ล้าน 8 2 ล้าน เบิ้ลธรรมดาให้ตายเถอะโอ้โห เบิ้ลธรรมดาตีไปล้าน 4โอ้โห เบิ้ลธรรมดาตีไปล้าน 4ถ้ามันไม่ตายก็ตีอีก4 ล้าน 9 4 ล้าน 5 ล้าน4 ล้าน 9อะไรเงี้ยนะ แล้วตีไปอีก2 ล้าน 5เข้าไปอีกอะโอ้โห โกคู UI ถึงกับต้องแบบโอ้โห ขอโทษเลยนะกราบไหว้เลยนะฮะขนาดนี้แล้ว UI <laughs> ปะทะอุบุ อุบุจบภาค Z ตบเป็นแบบโอ้โหว่าเล่นเลยนะตัวฟรี โอ้โหเป็นแสนเลยโดนตบดีนะรอดได้ไม่โดนแม้ตายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแถมให้อีก turn นึงแล้วกันนะรู้สึกว่ายังไม่จบว่ะ น่าจะได้ค่าโกคู UI ด้วยซ้ำเนี่ยน่าจะผ่านด้วยซ้ำเนี่ยผมว่าเลย เพราะว่าอูบุแม่งโคตร the แบกเลยนะครับ ทีมนี้ก็สามารถผ่าน UI ได้ ทีมฟรีเนี่ยทีมเกือบฟรีนะครับมีแค่ตัวเติมแค่ไม่กี่ตัวตัวเดียวเท่านั้น นะโอ้โหนี่ทีมฟรีนะผ่าน UI ได้ด้วยนะฮะโอเคนะครับมานี่คือ turn สุดท้ายของเรานะครับน่าจะจบลงแค่นี้แหละนะผมว่า น่าจะไม่รอดและ UI หรือไม่มันอาจจะรอดถ้ามันหลบได้คือมันรอดแต่ถ้ามันหลบไม่ได้คือมันตายแค่นี้แหละนะ ผมว่า5ล้านน่าจะถึงนะ5ล้าน damage เนี่ย มีสิทธิ์ถึงนะครับเพราะเมื่อกี้ก็ตีไป4ล้าน8แล้วนะรอไป4ล้าน8แล้วเมื่อกี้ มา เฮ้ยอย่าไม่ถึงว่ะ <laughs> ทำไมมันลดลงมาน้อยจังวะ หรือว่าเป็นเพราะว่าวิดีโอมันไม่ติด support ป่ะ ไม่สิเมื่อกี้จะทำ support ด้วยอันนี้ลงมาเหลือ4ล้าน4ตอนแรก4ล้าน8นะครับ ถือว่าเนี่ยนะ damage แบบตอน stack มายาวๆก็มาถึงหลัก4ล้านได้เหมือนกัน4ล้านเกือบ5ล้านนะครับถ้ากลางเกมก็ประมาณ2ล้านบวกกลางเกม2ล้านบวกนี่ก็เยอะนะ2ล้านบวกอะ แรงนะเว้ย2ล้านบวกนะตัวฟรีนะเว้ย คือมันแค่กลางเกมผมว่าก็มา2ล้านได้แล้วนะ ผม late game ไป4ล้านเลยก็ว่าได้ โคตรแรง แล้วนี่คือทีมไม่ full นะต้องไปทีม Majin buusaga ด้วยนะครับถึงจะโชว์ได้แบบเต็มที่เลยอันนี้นะนั่นแหละก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปของเจ้าอูบุสีเหลืองตัวฟรีตัวใหม่นะครับก็ถ้าใครเป็นผู้เล่นสายฟรีหรือผู้เล่นหน้าใหม่ก็ ให้ไปฟาร์มมาเลยดีมากตัวนี้มันเหมาะกับเล่นในด่าน UI หรือว่าด่านแบบพวกด่านที่เป็นโกคูอ่ะเหมาะมากๆคือด่านที่เป็นโกคูศัตรูอ่ะมันเยอะมากอันนี้แนะนำให้เล่นให้เก็บมาเล่นเลยอันนี้ดีมากๆทำเก็บไว้เลยนะห้ามพลาดนะถ้ามันหายไปมันต้องวนรอวนมาใหม่เดี๋ยวมันจะเสียเวลาฟรีนะครับนั่นแหละก็ลองไป เก็บตัวละครมาเล่นมาฟาร์มกันได้นะครับแนะนำเลยตัวนี้เก่งมากๆนะครับ นะก็โอเคนะคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันมาได้เหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบายไปแล้ววู้